ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับอ้อยแล้วนะจ้ามื้อนี้อ้อยสาวบุรีรัมย์คนไกลบ้านคือเก่านะจ๊ะเนาะมื้อนี้มาพูดคุยทักทายกับพี่น้องอากาศสดชื่นแจ่มใสจ้ะมื้อนี้แดดค่อนข้างที่จะแรงนะจ๊ะเนาะแต่ว่าก็ยังคงความหนาวอยู่จ้ะพี่น้องขออนุญาตนั่งขัดสมาธิ <laughs> เป็นการถ่ายทำคลิปที่สบายมากนะจ๊ะเนาะขอเลื่อนขากล้องไปอีกจักหน่อยนึง จ้ามื้อนี้อ้อยก็จะไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้องแต่ว่าเอ่อยังไม่ถึงเวลาเนาะจ้ะเนาะยังไม่ฮอดเวลาเข้างานจ้ะมื้อนี้วันอาทิตย์อ้อยเข้างานเอ่อ จักโมงอะ สี่โมงเย็นนะจ๊ะเนาะเออตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองกว่าจ้ะบ่ายสองกว่าหลังจากที่อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็เลยมานั่งเล่นๆเฮ็ดคลิปเล่นๆนะจ๊ะเนาะมื้อนี้ก็มีเรื่องมาพูดคุยเอ่อ มาแชร์ประสบการณ์นะจ๊ะเนาะมาเมาส์มอยคือเก่าจ้ะพี่น้องเรื่องหยังวะติ <coughs> เรื่องอีหยังดีคือจะมีหลายเรื่องแท้ <laughs> ในหัวอ้อยมันมีหลายเรื่องที่จะพูดมากเลยจ้ะพี่น้องเออขอลำดับเหตุการณ์เอาเรื่องใดก่อนดี <laughs> เอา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 แบบนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อยจะเล่าแบบนี้ก่อนดีกว่า อันเรื่องนั้นเอาไว้ตอนหลัง เอาเรื่องนี้ก่อนจ้ะพี่น้อง มาอยู่กับเออ คือว่าตอนที่อ้อยมาอยู่นี่ใหม่ๆนะจ๊ะเนาะใหม่ๆเลยปีแรกๆเลย ปีแรกของการมาเหยียบที่เยอรมันเนี่ยจ้ะเนาะ กะ เป็นเหมือนกับว่าเรานี่ได้ใช้ชีวิตที่แบบเรียนรู้เหมือนเราอ่ะอยู่เป็นเด็กอนุบาลเลยนะจ๊ะเนาะแบบเรียนรู้ใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะจ๊ะเนาะกับว่าใน เราอ้อยก็เป็นคนที่อ่อนประสบการณ์ด้านนี้มากจ้ะด้านสายฝอนี่คือบ่ฮู้จักเลยนะจ๊ะเนาะแบบ ไม่รู้วงการเมียฝรั่ง ไม่รู้วงการฝรั่ง ไม่รู้อีหยังทั้งสิ้นนะจ๊ะเป็นการใช้ชีวิตของเราที่แบบซื่อๆบ้านนอกบ้านนอกเหมือนที่เราเคยอยู่ที่เมืองไทยเราทำยังไงเราก็อยู่อย่างนั้นแหละจ้ะพี่น้องเออ เคยใช้ชีวิตยังไง เราก็ใช้อย่างนั้นแหละจ้ะพี่น้อง <laughs> ไม่ได้มีแบบ อีหยังที่แบบ เนี่ยเออนั่นแหละบัดนี้ก็จังหวะว่าแฟนอ้อยเนี่ยเขาก็มีร้านประจำซึ่งเป็นร้านของหมู่อ้อยเนี่ยจ้ะเป็นร้านของเพื่อนอ้อยที่อยู่ที่นี่ด้วยกันเนี่ยจ้ะเนาะจ้ะเนาะก็อยู่บ่ไกลกันจ้ะ บัดนี้ละร้านเพื่อนอ้อยคนเนี่ยเขาก็จะมีเออสาวไทยเนาะจ้ะเนาะไปกินไปดื่มอยู่ประจำเนาะจ้ะเนาะนั่นล่ะก็อ้อยก็ได้เห็นกันกับเอ่อพี่ผู้หญิงไทยคนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็อายุหลายได้จ้ะประมาณ หกสิบกว่าแล้วแหละเพิ่นก็หกสิบกว่าแล้วจ้ะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดงานแล้วจ้ะประมาณเพิ่นเกษียณแล้วจังซี่เนาะอืมนั่นล่ะ ซึ่งอ้อยก็ตกใจมากเลยนะที่เขามาพูดแบบนี้กับอ้อยเนาะ เขาเขามาทักอ้อยก็ตามประสาเนาะจ้ะเนาะเฮาคนไทยเห็นคนไทยนำกันเฮาก็เอย ฐานะที่เขาเป็นผู้ใหญ่เนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็หกสิบกว่าแล้วเออก็ยกมือไหว้เพิ่นจังซั่นซี้เออแล้วก็เฮาก็แนะนำตัวไปว่าเออชื่ออ้อยจังซั่นเพิ่นเพิ่นก็ถามนะว่าชื่อหยังจังซั่นซี้เป็นคนจังหวัดใดแบบนี้นะเออเป็นคนจังหวัดใดนู่นเนี่ยเพิ่นก็ถามแบบ เหมือนเหมือนเหมือนเป็น อำเภอนะจ๊ะเนาะ <laughs> มาสอบประวัติอย่างประมาณนี้นะจ๊ะเออแต่อ้อยก็ตอบไปตามมารยาทนะจ๊ะเนาะตอบไปด้วยมารยาทของเราเขาก็ตอบไปตามความจริงอะจ๊ะพี่น้องบัดนี้แต่ว่าอ้อย บ่เอ่อบ่เชื่อว่าบ่เคยหยัง ไม่อยากจะเชื่อนะจ๊ะเนาะไม่อยากจะเชื่อว่าเพิ่นจะกล้าเว้าคำนี้กับอ้อยนะจ๊ะก็เคยเจอพี่นี่เพิ่นประมาณ สองสาม เที่ยได้จ้ะเคยเจอพี่คนนี้อยู่ประมาณ สองสาม ครั้งนะจ๊ะจะเอิ้นแม่ก็ได้จะเอิ้นป้าก็ได้จะเอิ้นเพราะว่าเพิ่นก็เป็น หกสิบกว่าแล้วเนาะจ้ะเนาะเออเพิ่นก็อายุเยอะแล้วนะนั่นแหละ แต่ว่ามื้อนั้นเพิ่นเมาจ้ะพี่น้องเพิ่นเมา เพิ่นเล่นอิหยังอะสล็อตหรืออิหยังเขาเอิ้นอิหยังอะที่หยอดตู้หยอดหยังนะเออนั่นแหละจ้ะเพิ่นเสียเพิ่นก็ประมาณว่าเพิ่นก็เมาดื่มเมาเลยอย่างซี้นะแต่ว่าอ้อยไปร้านหมู่อ้อยเนี่ยคือไปประจำคือแบบจะไปนั่งคุยเมาส์มอยตามประสาจังซี้นะเป็นคนบ้านเดียวกันนะจ๊ะเนาะบุรีรัมย์นำกันจ้ะนั่นล่ะ เอ่อเพิ่นก็ทักอ้อยมาเนาะว่าอุ๊ย หน้าตาดีเนาะมื้อนั้นเพิ่นเมาจ้ะพี่น้อง หน้าตาดีเนาะแล้วเพิ่นก็แนมเบิ่งอ้อยแล้วเพิ่นก็แนมเบิ่งสามีอ้อยแนมเบิ่งอ้อยแล้วก็เบิ่งสามีอ้อยประมาณว่าแฟนอ้อยเพิ่นมีอายุหลายกว่าอ้อยน่ะจ้ะเออเป็น บอกง่ายๆกับสามีเฒ่าแบบเนี้ยผัวเฒ่าแบบเนี้ยนะจ๊ะเนาะเออสามีอ้อยเพิ่นห่างจากอ้อยยี่สิบสี่ปีจ้ะพี่น้องสองรอบพอดีเนาะ เอ่อบัดนี้แต่ถ้าด้วยตามมารยาทน่ะเขาก็บ่น่าจะพูดแบบนี้กับอ้อยเด้ แต่ว่าพี่เพิ่นคือจะเมาแฮงอะจ้ะเออนั่นแหละอ้อยก็เบิ่งทรงเพิ่นเนาะเพิ่นก็เว้าทักอ้อยมาว่า หน้าตาก็ดีเนาะ น่าจะหาให้ได้ดีกว่านี้นะ โอ้ <laughs> แต่อ้อยก็บ่บ่ถือสาหยังเพิ่นดอกจ้ะเพราะว่าอ้อยก็เข้าใจว่าเพิ่นก็เมาแฮง เอออ้อยก็ได้แค่ยิ้มไปน้อยๆนึงยิ้มยิ้มแบบยิ้มแบบอืมอย่างประมาณนี้นะเออแล้วก็แล้วก็แล้วก็บอกเพิ่นไปว่าอ่า แบบใดน้อหาได้ดีกว่านี้ แล้วอ้อยก็ตอบไปตามซื่อๆของเฮาล่ะจ้ะ อ้อยคิดว่าอัน คันตายอีกสามรอบเกิดใหม่อีกสามเที่ยอ้อยก็บ่ได้ดีส่ำนี้ดอกเด้พี่อ้อยก็พูดแบบตามความจริงนะจ๊ะพี่น้องเออเพิ่นก็ว่าอืม ก็เบิ่งว่าเจ้าของก็หน้าตาดีก็น่าจะหาคนที่รวยๆพูดพูดคำนี้ได้พี่น้อง น่าจะหาคนที่รวยๆคนที่หนุ่มๆรวยๆหล่อๆเออประมาณเนี้ยจ้ะ บัดนี้อ้อยก็อืมอ๋อจ้าจ้าจ้าประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะนั่นก็จบไปเพิ่นก็ไปกินดื่มเพิ่นต่อแล้วก็ไป เล่นอันนั้นของเพิ่นต่อสินะ นั่นแหละจ้ะพี่น้องอ้อยก็เลย มานั่งคิดเบิ่งเนาะเอ๊ะ หน้าตาดีๆน่าจะหาได้ดีๆกว่านี้ คืออ้อยอยากจะบอกเพิ่นว่าความสุขของคนเฮาน่ะ มันไม่เหมือนกันนะจ๊ะเนาะ อาจจะเป็นเพราะแบบนี้ละมั้งที่เพิ่นเลือกแบบนี้ละมั้งจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยเอ่อ ได้ดีถึงทุกวันนี้เนาะจ้ะเนาะก็บ่อยากจะไปเว้าเขาดอกจ้ะว่า เขาได้ดีแบบใดเนาะเออนั่นล่ะ แต่ว่าอ้อยว่าอ้อยน่ะก็มีความสุขของอ้อยแบบนี้แหละจ้ะถึงสามีของอ้อยจะแก่จะห่างกับอ้อยเยอะเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ามีสามีที่ตามใจเราทุกสิ่งทุกอย่างอยากได้อะไรเราก็ได้หมดเราก็ไม่เคยทะเลาะไม่เคยขัดใจไม่เคยห้ามจักอย่างจ้ะพี่น้องห้ามเพิ่นห้ามอยู่ขัดใจเพิ่นก็ขัดใจอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นว่าไม่ได้เธอทำแบบนี้บ่บ่ได้เป็นการออกคำสั่งจ้ะเพียงแต่ว่าเราเอาเหตุผลของเรามาแชร์กันนะจ๊ะสุดท้ายแล้วคนที่ชนะก็คืออ้อยคือเขา คนที่ คนที่เอ่อ มีสิทธิ์ในการตัดสินใจนู่นนี่นั่นทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนเป็นอ้อยตลอดนะจ๊ะเนาะนั่นแหละอ้อยก็เลยคิดว่า เอ่อ อ้อยก็เลยเอาคำบอกของพี่เขาน่ะขอบคุณเขานะจ๊ะเนาะขอบคุณที่เขาเอ่อก็เอิ้นหยังอ่ะให้คำแนะนำถือว่าเขาให้คำแนะนำเราได้จ้ะเพราะว่าอ้อยก็ถือว่าเป็นน้องใหม่นะจ๊ะเนาะในการที่มาอยู่ที่นี่ แต่ว่าอ้อยบ่ได้เอามาใส่ใจจ้ะพี่น้องบ่ได้เอามาใส่ใจที่ว่าเออจะต้องเอาคำของคำพูดของเขามาคิด แล้วก็มาเป็นทุกข์เรา เฮ้ยเราต้องไปดิ้นรนหาคนรวยๆคนหล่อๆคนหนุ่มๆซึ่งถ้าอ้อยไปได้คนหล่อคนรวยคนหนุ่มอย่างที่พี่เขาบอกอะแต่ว่า บ่ได้เป็นแบบแฟนอ้อยล่ะแม่นบ่แบบ บ่ได้เป็นแบบแฟนอ้อยหมายความว่า อะไรเขาก็จะเป็นอำนาจแบบเขาก็จะเป็นใหญ่สมมุติว่าผู้ชายคนนั้นเด้นิสัยแบบนี้เด้บ่ได้นิสัยคือแฟนอ้อยเนี่ยสมมุตินะ อ้อยไปได้เศรษฐีร้อยล้านพันล้านสมมุติเนาะคือว่า หลายๆล้านก็ได้อะบ่ต้องถึงฮอดร้อยล้านพันล้านเอาเป็นเจ้าของกิจการอะสมมุติเป็นเจ้าของกิจการนู่นนี่นั่น คือว่ามีธุรกิจส่วนตัวนู่นนี่นั่น แล้วแต่ว่าหากเป็นคนขี้เหล้าเมายาเป็นคนที่ชอบใช้อำนาจเป็นคนที่ชอบกดขี่ข่มเหงเราอันนั้นอ้อยก็บ่เอาเนาะจ้ะเนาะอันนั้นก็ อยู่แล้วทุกข์อยู่แล้วไม่มีความสุข ก็บ่มีความสุขจ้ะสู้อ้อยได้สามีจนๆสามีเฒ่าๆแบบเนี้ยแต่ว่ามีอะไรให้เราร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นมีร้อยเพิ่นให้อ้อยร้อยเพิ่นมีสิบเพิ่นให้อ้อยสิบมีเท่าไหร่ให้เมียหมดตัวแบบนี้อ้อยมีความสุขหลายกว่าจ้ะพี่น้องเมียอยากได้หยังก็หาให้เนาะจ้ะเนาะเอ่อบ่เคยเว้าให้เจ็บช้ำน้ำใจแม้แต่น้อยเดียวบ่เคยกดขี่ข่มเหงบ่เคยว่าเธอต้อง แบบกดน่ะไม่ไม่เคยจิกเนาะจ้ะเนาะไม่เคยจิกไม่เคยกดบ่เคยบังคับให้อิสระเสรีเต็มที่ทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าตั้งแต่เมียบอกว่าอยากไปไสอยากได้หยังอยากกินหยังหาให้หมดจ้ะพี่น้องนั่นล่ะจ้ะอ้อยก็เลยคิดว่า เอ่อถึงอ้อยตายอีกสามรอบเกิดใหม่อีกสามชาติอ้อยก็บ่ได้แบบนี้เนาะจ้ะเนาะอ้อยก็เลยคิดว่าสร้างเพิ่นจะถือว่าเป็นขอบคุณเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นให้คำแนะนำเฮาว่าเออหน้าตาดีๆโอ้ถือว่าเพิ่นชมด้วยนี่ <laughs> หน้าตาดีๆแบบอ้อยเนาะจ้ะเนาะเออถือว่าเพิ่นชมจ้ะว่าอ้อยนี่หน้าตาดีอู้สาธุเด้อจ้ะเด้อเออ อนาคตอ้อยอาจจะรวยก็ได้นะจ๊ะเนาะตอนนี้อ้อยอาจจะยังจนอยู่ในสายตาของเออ คนอื่นๆเนาะจ๊ะเนาะอาจจะยังจนอยู่เนาะจ๊ะเนาะ อาจจะไม่ได้ร่ำรวยเหมือนใครคนอื่นเขานะจ๊ะเนาะแต่ว่าอ้อยก็ถือว่าอ้อยนี่มีอยู่มีกินที่ พอดีแล้วนะจ๊ะเนาะอ้อยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีสามารถหาเงินส่งให้ทางบ้านได้ ไม่ลำบากทุกคนในบ้านอ้อยไม่ลำบากนะจ๊ะเนาะสามารถมีเงินใช้หนี้ใช้สินที่อ้อยเคยก่อไว้ในอดีตนะจ๊ะเนาะที่หลายปีก็ไม่มีปัญญาใช้แต่พอมาได้สามีคนนี้อ้อยก็มีเงินใส่หนี้ใส่สินเนาะจ๊ะเนาะนั่นแหละอ้อยก็ถือว่าอ้อยโชคดีของอ้อยแล้วนะจ๊ะ มื้อนี้เมียฝรั่งก็จะมา <laughs> ระบายที่โดนเอ่อสาวไทยด้วยกันแนะนำให้คำแนะนำนะจ๊ะเนาะบ่ได้ว่าเขาดูถูกเจ้าของเลยได้จ้ะเพราะว่าถือว่าเป็นการแนะนำนะจ๊ะเนาะเพิ่นอาจจะหวังดีก็อ้อยก็ได้เพิ่นอาจจะอยากให้อ้อยรวยทางลัดอย่างประมาณนี้นะจ๊ะเนาะแต่ว่าคนเราก็อย่างว่าแล้วนะจ๊ะเนาะ ชอบใครชอบมันสุขใครสุขมันนะจ๊ะพี่น้องอ้อยอยู่แบบนี้อ้อยมีความสุขกับแฟนของอ้อยแบบนี้ก็ แล้วแต่ชอบแล้วแต่เอ่อ แล้วแต่ความความรู้สึกของแต่ละบุคคลนะจ๊ะเนาะคนเฮามันมักบ่คือกันแม่นบ่จ๊ะอ้อยมักของอ้อยแบบนี้จ้ะถึงจะไม่หล่อไม่รวยบ่เป็นหยังจ้ะว่าแต่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขเฮามีสองมือสองแขนนะจ๊ะเนาะซอยกันทำมาหากินผัวเมียสักวันหนึ่งเราก็จะรวยแม่นบ่จ๊ะพี่น้อง <laughs> นั่นแหละจ้ะอ้อยก็เลยจะมาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะเนาะว่าเออ อ้อยมาอยู่เนี่ย แบบใดดีล่ะอาจจะประมาณว่า เอ่อโดนสาวไทยด้วยกัน มองดูถูกเรานิดหนึ่งอย่างประมาณนี้เนาะ <laughs> จะบอกแบบใดดีให้มันให้มันดูดีว่าให้ไปว่าให้ไปว่าเขาแบบไม่ในทางไม่ดีเอ่อประมาณว่าโดนสาวไทยด้วยกันให้คำแนะนำเนาะจ๊ะเนาะเออให้คำแนะนำว่าให้หาผัวรวยให้หาผัวหล่อๆรวยๆเนาะจ๊ะเนาะอืม นั่นแหละแต่แต่ว่าอ้อยก็ไม่ได้สนใจในคำบอกของเขาเนาะจ๊ะเนาะเราเอาตัวเองของเราเราเอาตัวเราเป็นหลักเนาะจ๊ะเนาะว่า อะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุขอะไรที่เราอยู่ด้วยแล้วเราไม่ทุกข์นั่นแหละจ้ะคือคือสิ่งที่ดีที่สุดของเราแล้วเราไม่ต้องไปสรรหาคนหล่อคนรวยนะจ๊ะเนาะคนหล่อคนรวยก็อาจจะไม่ใช่เนื้อคู่เราอยู่กันไปอาจจะเป็นลิ้นกับฟันที่กระทบกระทั่งกันทุกวี่ทุกวัน มันก็บ่มีความสุขนะจ๊ะสู่เฮาอยู่กับคู่ของเฮาที่ อยู่ด้วยกันแล้วมันโอ้โหสุขสุขเหลือล้นอ่ะอืมยิ่งกว่าถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะเนาะตอนนี้อ้อยคิดว่าอ้อยคักกว่าคนถือรางวัลลอตเตอรี่สามสิบหกล้านหรือแปดสิบล้านอีกจ้ะพี่น้อง <laughs> หกสิบล้านนี่ก็บ่สู่อ้อยเด้บ่ได้หมายถึงมาจำนวนเงินแต่จะหมายถึงจำนวนความสุขนะจ๊ะเนาะอ้อยหมายถึงจำนวนความสุขจ้ะตอนนี้อ้อยมีความสุขที่เหลือล้นนะจ๊ะเนาะเหลือล้นเลยจ้ะตอนนี้ถึงเอออาจจะบ่ได้ร่ำรวยอีหยังแต่เฮาก็สามารถที่จะช่วยกันทำมาหากินค่อยๆใส่หนี้ใส่สินค่อยๆสร้างแล้วมันก็มีของมันเองนะจ๊ะพี่น้องว่าแต่เฮาขยันว่าแต่เฮามันบ่มานั่งกินนอนกินย้อนเขานะจ๊ะเนาะเอาล่ะจ้ะสำหรับคลิปนี้อ้อยก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อจ้ะเด้อมาพบกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย